มาร์คคือ
마크 씨
ภาษาอีสานจากมาร์คคือฟังดีๆ
틀릴 수도 있어요. 틀릴 수도 있어요.
คุณมาบอกว่าอาจจะผิดได้นะครับ
오케이. คิดฮอดเจ้าหลายหลายฟังออกไหมครับ โอเค
คิดฮอดเจ้าหลายหลาย
หลายหลายอ่า
มาร์คคือคิดฮอดเจ้าหลายหลาย
해 봐. คิดฮอดเจ้าหลายหลาย Yeah.
โอเคคนต่อไปคนต่อไป
พี่เจมีพูดชัดมากมากครับผม
다음 분.
JB
พูดชัดมากครับ
JB JB
형님 발음 좋다고 ฟังให้ดีๆนะ
You ready? เป็นตาฮักหลาย
ว้าว
잘했어. 잘했어.
JB สุดยอดชัดมากครับ
제이비 씨 진 짜 대 단한 것 같아요.
โอเคคนต่อไปยองเจยองเจ
다음 분은
영재 준 비됐
영 재 씨,
ยองเจ
어?
영재 씨.
ยองเจ
Yes. ถึกใจค่อยหลาย
ได้ได้ได้พอได้พอได้พอได้
ขอไลน์ขอไลน์
네, 잘하셨 어요.
คนต่อไป
แจ็คสันครับ
다음 분.
แจ็คสันครับ
โอเคแจ็คสันแจ็คสันแจ็คสัน
ผมบอกเลยครับพี่แจ็คสันซ้อมเยอะที่สุดแล้วครับผม
Jackson, are you ready?
Yes. ขายหักเจ้าเด้อ
ฟังออกไหมครับ โอ้
맞았어?
맞았어 맞았어
โอ๊ยทำไมผมปวดขมับตรงนี้
MC분께서 머리가 아프시대
โอเค
มันลุ้นมากเลยใช่ไหมครับ
요.
จินยองจินยอง
อ้าว
진영 씨.
ข้ามอีกแล้ว
จินยอง씨
เจ้าฮักค่อยบัว
เจ้าฮักค่อยบอก
ผมลืมว่ามันแปลว่าอะไร
เจ้าฮักค่อยบัว
เอาตอบสิครับตอบสิครับฮักหลายหลาย
ฮักหลายหลาย
사랑한다고 팬분들이 대답해 주셨어요. 유겸
ยุกยองยุกยองไฟโต
아, 야, 새로운 거. เมื่อกี้ยุคเขาบอกว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวผมสอนอันใหม่ให้ครับผมผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าลองดู
โอเคยุกยอง
마지막 길게 สบายดีบอ
เรามาปิดท้ายประโยคสุดท้ายที่แบมแบม
마지막으로 뱀뱀 씨.
แบมแบม แบมแบมอย่าให้เสียชื่อที่ซ้อมมา
โอ้ ครับผม
แบมแบมโอเคนะ
โอเคครับถ้ารู้ก็ตามๆกันหน่อยนะครับผม
ไม่ถ้าเกิดแบมแบมพูดแล้วเนี่ยถ้าต่อได้ก็ต่อได้เลยแบมแบมเชิญครับ
ใส่ว่าชิบอทีมกัน ใช่ว่าจะมีกันและกัน ร้องต่อครับ โอ้ เอาจริงผมไม่รู้ว่าเพลงร้องต่อจากนี้มันเป็นยังไง
โอเคครับปรบมือกับทั้งหมดบนเวทีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ